สั่งสั่งอร่อยหอมมันน้ำตาลไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ชีวิตแตกต่างแต่เรื่องอาหารวางใจเบทาโกร
เจน ซื้อน้ำมาให้เพิ่มแล้ว
อืม
เอาน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าก็ได้ คือเราคิดว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้มานั่งกินชาบูกับไปอะเพราะว่าแฟนเราเขาไม่ค่อยชอบ
ฮะ เจนมีแฟนแล้วเหรอ ใครอ่ะ มึงไปขอเบอร์ให้กูหน่อยดิ
เธอเธอพอดีจะถามเรื่องกล้องอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ปะ
ชื่อเบลอะคือเรารู้จักกับเบลก่อนรู้จักกับไฟอีก เป็นเพื่อนในคณะ
แล้วเบลเขาโอเคเหรอที่เจนมาคุยกับเราอ่ะ
ตอนแรกเนี่ยเรากับเบลเป็นเพื่อนกันเฉยๆ ตอนที่ไฟมาจีบเราเนี่ย เราก็เปิดโอกาสที่จะคุยกับไฟถูกไหม แต่มีช่วงหนึ่งที่เราเลิกคุยกันไปอะจำได้ปะ
อืม
เราก็เลยเปิดใจให้เบลดู จริงๆเนี่ยเราก็รู้นะว่าไฟก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับเราขนาดนั้นหรอก ไฟแค่ยังไม่กล้ายอมรับตัวเองแล้วก็เป็นห่วงแม่ด้วยใช่ปะล่ะ
ใช่เหรอเราดูเป็นแบบนั้นเหรอ
ไฟเราว่าไฟเนี่ยอย่าปฏิเสธความรู้สึกตัวเองเลยนะ แค่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยุ่งยากมากพอแล้ว อย่าทำให้ความรู้สึกมันยุ่งยากตามไปด้วยเลย ลองคุยกับตัวเองดู เข้าใจตัวเองดู ลองมีความสุขกับตัวเองดูบ้าง ของแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับไฟเลยนะ ไม่มีใครบังคับไฟได้หรอก ถ้าไฟไม่กล้าเนี่ย ไฟก็อยู่อย่างนี้แหละ จ่อยทำไมอ่ะกินดิ
อืม
ผมมีเรื่องอยากจะคุยเรื่องหลานชายอาม่าสักหน่อย
แล้วเปรมมันไปทำเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมคิดว่า หลานชายอาม่ากับลูกชายผม แอบคบกันอยู่
จริงเหรอคะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วอ่ะ เขาจะคบกันมันก็ไม่ผิดหรอก แต่ผมว่ามีปัญหาเรื่องการเรียนของลูกชายผมมากกว่า จากเทอมที่แล้วได้เกรดเอแทบทุกวิชา แต่พอมาเทอมนี้ เกรดตกลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะเหลือสักสามกว่าๆแล้วมั้ง ก็เพราะมัวแต่ยุ่งกับหลานของอาม่าเนี่ยแหละ สมาธิในการเรียนมันก็เลยหายไป หัวอกของคนเป็นพ่อนะอาม่า ผมไม่อยากลงรายละเอียดหรอกว่า ผมรู้สึกยังไง และจะให้อาม่าเนี่ยทำอะไร
ค่ะ ดิฉันเข้าใจนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ที่เปรมอ่ะมันไปสร้างเรื่องเดือดร้อนให้ ขอโทษด้วยค่ะ
ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ยังไงก็ฝากอาม่าด้วยแล้วกัน ผมลาแล้ว
เปรม มามีเรื่องจะคุยด้วยมานั่งนี่ นั่งนี่
มาฟังเปรมก่อน เปรมเปรมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ก็ไอ้แป้งมันร้องไห้อ่ะ เปรมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ
แล้วไอ้แป้งมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เปรมเนี่ยไปคบกับลูกชายเขา
ฮะ
แล้วตกลงเนี่ย แอบคบกันจริงหรือเปล่า ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะมา เขาพูดอะไรกับม่าบ้างอะ
เขาก็บอกว่าเปรมอะไปคบกับลูกชายเขาทำให้ลูกชายเขาเนี่ยการเรียนเสียเกรดตกตั้งแต่มาเรียนทำอาหารกับเปรม
เท่านี้เองเหรอ
ก็แค่เนี้ยเออเดี๋ยวก่อน แล้วตกลงเนี่ย คบกับลูกชายเขา ใช่ไหม
เปล่า ยังไม่ทันเริ่มเลย
ก็แสดงว่าตอนนี้เปรมชอบเขาใช่ปะชอบไหมมาถาม เฮ้ยถ้าชอบก็ลุยเลยสิว่าจะไปกลัวอะไร นี่เอาอย่างนี้นะก็แอบคบกันไปใช่ไหมอย่าให้พ่อเขาจับได้แล้วก็ไปบอกไอ้หมอนั่นว่าถ้าจะคบกันเนี่ยนะก็อย่าทำให้การเรียนมันมีปัญหาคบกันชอบกันมันก็ต้องพากันเจริญเจริญขึ้นไม่ใช่พากันลงเหวเข้าใจไหมไม่งั้นป้าไม่โอเค
นี่ ม่าโอเคจริงเหรอ
อ้าวแล้วทำไมม่าจะต้องไม่โอเคด้วยล่ะวะ
ก็ก่อนหน้านี้ม่าชอบทำเป็นแบบไม่โอเคชอบทำเหมือนแบบจะพูดอะไรด้วยอะ
มาด้วยเหรอวันนี้
หมอเขามาวิ่งเป็นประจำทุกเช้าอยู่แล้วอะม่า
ยังยุ่งกันอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยคุยกันโอ้ยก็แค่หาจังหวะพูดเรื่องนี้คุยเรื่องนี้เท่านั้นเองแค่นั้น โอเคเนอะ อืม
เราว่าไฟเนี่ยอย่าปฏิเสธความรู้สึกตัวเองเลยนะ แค่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยุ่งยากมากพอแล้ว อย่าทำให้ความรู้สึกมันยุ่งยากตามไปด้วยเลย ลองคุยกับตัวเองดูเข้าใจตัวเองดู ของแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับไฟเลยนะ ไม่มีใครบังคับไฟได้หรอก ถ้าไฟไม่กล้าเนี่ย ไฟก็อยู่อย่างนี้แหละ
นี่กูยอมรับตัวเองไม่ได้เหรอวะเนี่ย กูชอบมันจริงๆเหรอ โอ้ย โอ้ทำอะไรอยู่วะเนี่ย เมธา เทนไม่รับเมธาไม่ติด เดินทำไม ไม่โทรหามึงหรอก ไอ้เชี่ยมือลั่น
มีอะไรจะคุยอะไร
กูเหรอ กูอยากคุยกับมึงเหรอ
กุนตีนแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มึงเมาปะเนี่ย
เมาอะไร มึงบ้าปะเนี่ยไม่เมา มึงดูนะเว้ยมึงดู คนเมาที่ไหนมันจะยืนตรงได้ขนาดนี้วะ ที่สำคัญนะเว้ย กูเต้นได้ด้วย ปาบปาบ
นี่มันเหล้านี่มึงเอาเหล้าเข้ามากินในนี้เหรอ
เงียบๆดิมึงให้คนรู้เลยหรือไงวะ ฮะ
กูไม่เงียบมึงจะทำไมให้ฟี่
มีไหมมารยาทอะ
ญาติ
เออ
ว่าคนอื่นไม่มีมารยาทเงาเหล้าเข้ามากินในเนี้ยมีมารยาทมากมั้ง
กูเตือนมึงแล้วนะไอ้งามไส้
กูไม่ได้งามแค่ไส้กูงามถึงหัวใจเลยเว้ย
จริงเหรอ เป็นไง เงียบปากเลยเดี๋ยวมึง
มึงไม่ควรทำแบบนี้นะ
มึง กูขอโทษจริงมึงกูคิดน้อยไปหน่อยอ่ะ ขอโทษครับ
เออ ว่าแต่มึงเหอะ เป็นไรอ่ะ
ไม่เอา เออ กูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเว้ยกูงงกูสับสนไปหมดมึงเข้าใจกูป่ะกูไม่รู้ว่าทำไมกูต้องรู้สึกแบบนี้ทำไมกูถึงเป็นแบบนี้แล้วทำไมแล้วกูต้องนั่งอยู่คนเดียวแล้วกูต้องนั่งคิดอยู่กับตัวเองมึงความรู้สึกกูตอนนี้มันคืออะไรกูจะโทรหาใครไม่ก็ด้วยมึงเข้าใจกูว่ามึงเข้าใจกูใช่ไหมว่ามันแย่ขนาดไหน
กูไม่เข้าใจ
เหี้ย แม่งไม่เคยมีใครเข้าใจกูเลยอะเราอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
ปล่อย เฮ้ย เฮ้ย
กูยังไม่รู้เลยว่าที่มึงพูดอ่ะหมายถึงเรื่องอะไร
พวกมึงอะ เดินหนีกูที่ซูเปอร์ทำไม
เอ้า ก็มึงไม่ได้อยากเจอกูอยู่แล้วนี่
มึงฟังกูไว้นะเว้ย ฟังแล้วมึงก็จำไว้ ไม่ว่ากูจะพูดไม่อยากเจอมึงแค่ไหนมึงไม่มีสิทธิ์ ที่จะเดิน
มึงพูดไม่รู้เรื่องอ่ะกูไม่คุยกับมึงแล้ว ไอ้ไฟ ไฟ พี่ เอ้า ขิดเฉย
กูอยากมีมึงอยู่ข้างๆเลยนะไหม
เราไม่อยากให้ชีวิตหมอแย่ลงก็เพราะเรา หมอรู้ปะ ตั้งแต่เรามีหมอมาในชีวิตอะ เราโคตรมีความสุขอะ